สวัสดีค่ะ มาค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูป้าท้ายบ้านนะคะ มันไม่เหมือนแม่บุญถิ่นเนาะ ถ้าว่าแม่บุญถิ่นแกงนะคะ จะใส่แค่ปลาร้านัวๆ แล้วก็ผักอีตู่ก็สุกแล้ว
หอมไหม
หอม นี่แหละค่ะ มันจะได้ไม่มีก้างเนาะ ใส่ปลาร้าแบบนี้นะคะ นัวๆ แซ่บนัวแซ่บนัว แกงเห็ด แกงเห็ดตอนเช้าๆนะคะ
หญิงดาด้าไปทางไหนเนาะ
อยู่ที่โน่นแหละ นี่นะคะแม่ถินก็จะให้ดูนะคะ วิธีใส่ปลาร้า แกงเห็ดนะคะ แบบไม่ใช่แบบบ้านๆแม่ถินเนาะ
หอมไหมหอมปลาร้า
มันจะไม่ก้างเนาะ เพราะว่าใส่แบบนี้แหละ
ก้างอยู่นี่หมด
เดี๋ยวมารอชิมฝีมือป้าท้ายบ้านนะคะ แกงเห็ดบ้านๆ
เราชิมสิปลาร้า
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
มันมีเห็ดขมด้วยใช่ไหมแม่จิ
มันก็มี
ไอ้อันสีดำๆใช่ไหม
ไม่ดำไม่ขมดำ
เหรอ มันขมลมๆอร่อยดี
มันก็จะเป็นไม่ขมหรอกแต่เป็นหึนๆ
หึ่นๆเหรอ
มันจะเป็นหึนๆ
หึ่นๆ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ นี่เดี๋ยวป้าไทยบ้านก็จะใส่
เดี๋ยว เราค้นหาใบมะขามอ่อนเรา
จะเกียงแบบเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ
นี่
ป้าไทยบ้านชอบนะคะ แบบ <laughs> ไม่เหมือน อย่าใส่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะมันเปรี้ยวเกินเนาะ เดี๋ยวป้าไทยบ้านก็จะทำให้กินเนาะ เดี๋ยวเราก็จะรอชิม
ไม่สูตรของแม่มาถินก็เผื่อจะเอาไปทำมั่ง ใส่เลยมันมีแต่ยอดอ่อนทั้งนั้นเลยเก็บมาเมื่อวานนี้ เก็บมาจากแม่ฮันนี่เนาะ
แล้วแต่
อยู่บนยอดนู่นน่ะไปดูคลิปป้าที่บ้านนะคนดูตั้งเยอะเก็บใบมะขามอ่อน
เก็บมา แกงใส่เห็ดนี่เองเนาะ เขาจะใส่ผักอะไรเนาะ
ใช่
บางคน
ก็ไอ้นี่ทำให้มัน
แต่บางคนเขาชอบรสขม เขาก็ใส่ผักมะระเนาะ <laughs> เขาชอบขมบางคน
อ๋อให้มันขมหน่อยๆใช่ไหม เหรอ
แต่แม่ถินไม่ชอบนะ แกงเห็ดขมไม่ชอบ
เดี๋ยว โอ้ยอะไรจะ
อร่อยขนาดนี้บ่
ขนาดนี้ อะไรจะขนาดนี้
ปาด
ยังไม่ได้ใส่อะไรเลย ใส่แต่พอเปรี้ยว
<laughs> นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ FC นะคะ ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวแม่ถินจะลงไลฟ์ก่อนเด้อ เพราะว่า 1 ชั่วโมงกว่าแล้วเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาดูสูตรแกงเห็ดป้าท้ายบ้านก่อนนะคะ
เราก็ต้องหันมาทางนี้ไม่ให้กล้องเห็น
นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ แม่ถินก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ FC คุณป้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คุณอะไรเนาะ คุณสมหมายนะคะ สวัสดีตอนเช้า ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แม่ถินก็ สวัสดีค่ะคุณส้มเปรี้ยงนะคะ คุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะแม่ถินสวัสดีค่ะคุณประสิทธิ์นะคะ เป็นไงบ้างคุณประสิทธิ์อากาศแถวทะเลเย็นไหม คงจะเย็นเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะคุณอัชรานะคะ คุณรัตนาการจนะสมวงศ์ สวัสดีค่ะคุณพี่วันดีเบิ่งโฆษณาให้เนาะ มันเดี๋ยวแม่ถิน ลงไลฟ์ก่อนเด้อนะคะเนาะ คงจะไปโดนอะไรแล้วเนาะ คอมเมนต์ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณ FC คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านนะคะ แม่ถินไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเนาะ สวัสดีครับ คุณไผ่นะคะ คุณวิจิตรานะคะ โดยเอาไข่มากินแล้วค่ะพ่อ ขอบคุณเช่นกันค่ะแอนน้อยชมพูขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่ถินจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อเพราะว่า ตอนนี้ เกือบได้เวลาลงไลฟ์แล้วเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณ FC คุณลุงคุณป้าทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ
นี่นะคะ FC
เจอกันใหม่นะคะไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
แกงเห็ด
เจ้ย เจ้ย Good morning เอ้ย Good afternoon
นี่นะคะ
<laughs> ไม่รู้ว่าขุดอะไร
ต้องดูคนนี้นะ FC
อร่อยแล้วนะคะ FC
ต้องดูคนนี้นะ
ค่ะ
มีแต่รอยยิ้มนะคะแจ่มแจ๋วไปหมดเลยนะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็นปากก็สวย
่ อื
นี่นะคะ FC เห็นไหม
มอ
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ FC คนเราเนาะอายุมันก็มากขึ้นทุกวันทุกวัน เราทำให้เราดูดีดูสวยดูกระจก เราก็ยิ้มให้เขาเราก็มีความสุข
ใช่
เพราะว่าเราก็เดินสู่ความเสื่อมไปเรื่อยๆอีกหน่อยมันก็จะไม่สวยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่จริงๆเสียดายอยู่อย่างหนึ่งนะ
จะได้
ยิ่งสวยขึ้นยิ่งมาอยู่อย่างนี้คนที่บ้านก็คงจะห่วงนะ
ค่ะก็เป็นธรรมดาแต่เขาก็เข้าใจ
นั่นนั่นนั่น นะ
ว่าเรามาทำงาน
คนสวยติดเพื่อนแล้วนะคะ FC ติดที่นี่แล้วนะ
ค่ะ
ไม่อยากอยู่บ้าน
โอ้ยสวยกันทุกคนนะคะพี่ล้อมยังสวยนะครับโอ้เพิ่งกลับมาจากบ้านเมื่อวานนี้เอง
นั่นน่ะโอ้ ย นั่นนี่หวานจริงๆโน่นหมวกแดงก็มีนะหมวกแดงทำอะไรกินน่ะ
ค่ะโอ้ยวันนี้
อุ้ยใส่ก้นทุเรศทำเป็น
ไปดูเขาใส่
ทำใหม่ดิ หมดไหม
นั่นแหละเหมือนตุ๊กตาอะไรเนาะ
FC แอดจะบอกนะ ยูทูบเบอร์ลุงพลแต่ละคน
<laughs> มันไม่รู้เป็นอะไรไปแล้วเนาะ
มันมีอาการแปลกๆเนาะแม่บุญถิ่นเนาะ
มาอยู่ร่วมกันแล้วมีความรักความสามัคคีแล้วก็
ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรืออากัปกิริยานะแม่ดาเมื่อวานพูดแอดชัยกับพวกน้องเมฆก็พูดเรื่องไฟกัน
นั่นแหละ
แม่ดาบอกว่ามีไฟแต่ไม่มีฟัน
<laughs> เขาก็จริงของแม่ดาเพราะว่า
ฟันเขาไม่มีข้างหน้าแล้วนะ
เขายังไม่ได้ไปใส่เดี๋ยวถ้าเขาไปใส่นี่เขาจะสวยมากเลยเนาะเพราะว่าเป็นตัวเล็ก
อ้าว เพราะฉะนั้นแม่บุญถิ่นต้องเตรียมตัวเลยนะ
ๆค่ะ
อย่าให้แม่ดาแซงได้นะ
โอ้ยให้เขาแซงไปเถอะ
ไม่ได้ความสวยมันอะไรนะยอมกันไม่ได้นะ
แต่แม่ถินก็ไม่หยุดนะคะโตไปนี้ก็จะ <laughs> เพราะว่าเนาะ
เขาบอกผู้หญิงอย่าหยุดสวยใช่ไหม
เรามาอยู่ที่นี่นะคะมีแต่คนสวยๆแล้วก็ใจดีแม่ถินก็
เราต้องสวยแข่งกับเขาให้ได้ไม่เป็นไรหรอก
แล้วก็ต้องสวย สวยน้อยหน่อยก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
พอได้อยู่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
สวยไม่เป็นไรต้องสวยที่ใจ
ใช
กระดิ่งให้ด้วยนะคะ
่
สวยทั้งใจสวยทั้งใบหน้า
อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆของ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดน่าจะสวยไม่สวย
คุณลุงคุณป้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอให้มีรอยยิ้มไว้ตลอด
อ๋อค่ะนั่นแหละทีนี้แม่บุญถินนะคะเขาบอกว่ายิ้มทำไมมันเหมือนร้องไห้แต่ก็ยิ้มเข้าไว้นะคะแต่ <laughs> มันไม่ได้ร้องไห้นะคะแต่มันยิ้มไม่เหมือนกันเนาะ บางทีก็ยิ้มสวยสวยบางคนเนาะ
แม่บุญถิ่นนี่คุยเก่งเหมือนกันนะเนี่ยนะ
โอ้โห
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
อร่อย
วิลาวันก็เนาะขอให้นะคะสวยๆตลอดไปนะคะเพราะว่าสวยอยู่แล้วแต่แม่บุญถินสวยน้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่า <laughs> มีคู่อยู่นะคะสวยก็มีคู่อยู่
อ๋ออันนี้จะเกทับใช่ไหมว่าถึงจะสวยเท่านี้แต่ฉันก็มีคู่อยู่นะ
<laughs> ค่ะมีคู่อยู่ค่ะ
ถึงเธอใครจะบอกว่าเธอสวยขนาดไหนเธอก็อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายใช่ไหม
ไม่ใช่ อย่าน้อยใจ
เดี๋ยวมีคู่มันก็ดี
ค่ะดีอยู่นะคะ
แต่อยู่คนเดียวมันก็ดีมันก็มีอิสระนะ
ค่ะดี ใช่
ไม่ต้องมีใครมาว่าไปไหนทำอะไรยังไงคุยโทรศัพท์กับใครทำไมไม่โมหุงข้าวทำไมไม่โน่นนี่นั่นใช่